มาเอาจดหมาย
จดหมายแฟนไง
ไว้ใจได้คนนี้ นัทโทเลโต
ส่วนใหญ่อุปสรรคของหนัง 14 ครั้งคือมันเป็นหนังย้อนยุคอะถึงจะเป็นหนังรักแต่เราไม่ได้มีความว่ารักหรือว่ามีซีนโรแมนติกอะไรบ่อยมากอะไรเงี้ยกลับกลายเป็นว่าได้มีรักที่เป็นแอคชั่นยังไงก็ไม่รู้อะ
นั่งกันดีๆอะรู้อยู่ว่ารถกูแรง
เราปิดถนนยาวเลยพี่ปิดถนนเราปิดถนนยาว
ดิกรถเยอะมากทีมงานเยอะมากกั้นรถเยอะมากตำรวจเยอะมากคนให้พรเยอะมาก
กลับไปซื้อมอเตอร์ไซค์แล้ว
กลัวหนักกว่าเดิม
เด็กต่างจังหวัดอะขี่มอเตอร์ไซค์เป็นนะนัดกับผิงขี่มอเตอร์ไซค์เป็นแต่ทุกคนน่ะเด็กทุกคนต้องขี่มอเตอร์ไซค์เป็นหมดเลย นั่นน่ะคือเรื่องที่ยาก
ทุกอย่างเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์
จะมีประเด็นทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย
ผมยังขี่ไม่แข็งครับก็คือไม่เคยขี่
ไม่ขี่พอขับจริงๆก็สบายสบายนี่คือจะร่วง
ต้องให้เขาไปเรียนขี่มอเตอร์ไซค์คือมันไม่ได้เป็นคนที่ขี่เป็นมันไม่ได้ขี่ตามถนนนะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีอ่ะ
เขาบอกว่าจอดตรง mark เลยเขาเอาถุงทรายวางแล้วถ้าชนมันก็จะนิ่งเลยผมก็ขับไป แล้วมันชนถุงทรายผ่านไปเลยครับ
วิ่งเข้าใส่กล้องอย่างเงี้ย
แต่พอทำเทคต่อไปก็ผ่าน
ไม่รู้เป็นอะไรแม้กระทั่งนิชา
ตามซีนเนี่ยคือผมต้องถือหม้อแล้วก็หันกลับมาแล้วนิชาจะเข้ามาจอดรถมอไซค์พอดีอะไรเงี้ยท้ายกระบะ
แล้วที่สำคัญคือวิ่งเข้าใส่กระบะรถจะชนแล้วทุกคนโอ๊ยโอ๊ยแต่นิชาขำ
มันเป็นการข้ามเส้นเล็กๆของนิชาเลยครับคือเขาไม่เคยขับมอไซค์แล้วก็เห็นเขาไปเรียนขับอะไรเงี้ย
ตัวเปิดความป่วนในแก๊งอะให้เพื่อนสร้างมีม
ดีจริงๆ
ชอบทำหน้าแบบจมูกแบบชอบทำอย่างเงี้ย
เขาทำเพื่ออะไร
นักเลงขุ
กวนประสาทพูดเยอะ
มันกวนตีนมาก
ทำไมยาอ่อนจังอะ
อันนี้จะต่อยผู้หญิงจริงนะครับ
จะพุ่ง
กันเลยมุ้งไหม
เฮ้ยมอนซาร่าผิงจะสู้เหมือนกันซาร่าไปดึงผิงอีก
เฮ้ย มอนไปเถอะมอนไปเถอะมอนมึงอะเป็นอะไรกัน
มอน
ไม่เหลือ โมเน่ก็น่ารักครับ
มองอะไรคะ
มาวีนักลิงซะแล้ว
มองหน้าหาเรื่องหรือว่ามองหน้าหาอะไร
อุ้ย
ตัดออก
ตลกนี่เก็บไม่อยู่เหมือนกันครับ แล้วก็เขาชอบกัดกับผมด้วย
ล่าอีสาวใส่เกลือก
อะไรนะ
อีสาวใส่เกลือก
อีสอใส่เกลือก
อีสอใส่เกลือกก็แบบเหมือนแบบขี้เผือกเนี่ยหรอ
เขาไม่พูดคำหยาบ
เขาจะไม่ด่าเพื่อนว่าเสือกก็จะแบบสอใส่เกลือกอะไรอย่างเงี้ย
อีสอใส่เกลือก
เกลือกเกลือก
สอใส่เกลือกใส่เกลือก
แต่เราอย่าไปถึงซีซาร์อะไรแบบโอ้โหอะไรนะ
ไม่เอาแบบนะลูกนะ
Action
ภูมิใจนำเสนอครับเวลาแต่ว่า
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยดูหนังสือโป๊กันอยู่
ซาร่าอีสอใส่เกลือก
แม่ลากเสือกเหรอ
ไม่อะ
ทำไม
ร้อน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 
เหรอ
กิฟยิ้มเนาะแต่มองเห็นผู้ชายเดินมา
ทำไมกิ๊บออกจากห้องน้ำของผู้ชายอ่ะ เป็นช่างซ่อมห้องน้ำเหรอ
ไอ้สับไอ้สับ
เผ็ดไหมอ่ะ
นั่นน่ะสิผมจะกินได้ไหมเนี่ย
บุ๊กชอบกินเผ็ดบุ๊กกินได้ 1 2ครับ
แม่
สงสัยจะปวดท้องอ่ะพี่สีซองเดียวเอาอยู่เลย
บุ๊กไปไหนลูกแม่ติดเชื้อในกระแส
คือรู้สึกสนุกมากตอนที่ไปกอง มันจะมี magic moment บางอย่างที่แบบว่า มันดีจัง feel good
มัน feel good
สะใจดีนะเวลาตัดผมและหน้าโหดด้วยนะดู
ทั้งสถานที่ทั้งคนตัดไม่มีอะไรน่าไว้ใจ
ซูมหน้า
นางเอกดีงาม